ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านนะคะ วันนี้พวกเรามานำเสนอนวัตกรรม ถังดักไขมันโดยใช้แกนข้าวโพดและขุยมะพร้าวค่ะ
ค่ะ จากปัญหาเรื่องเศษอาหารในชุมชนนะคะ เนื่องจากการรับประทานอาหารไม่หมด จึงจำเป็นต้องนำเศษอาหารไปเททิ้งค่ะ แต่การนำเศษอาหารมาเททิ้งนั้นก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกค่ะ เช่น แก๊สมีเทนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
พวกเราจึงหาวิธีในการแยกเศษอาหารหรือขยะอาหาร เพื่อที่จะได้นำน้ำที่เกิดจากการแยกไปทำเป็นปุ๋ยหมัก และนำไขมันไปทำเป็นครีมไข ส่วนเศษอาหารสามารถนำไปให้สัตว์ที่ทำการปศุสัตว์ได้ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นพวกเราจึงคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมา นั่นก็คือถังดักไขมัน โดยใช้แกนข้าวโพดและขุยมะพร้าวค่ะ โดยการนำแกนข้าวโพดและขุยมะพร้าวมาเป็นตัวดูดซับไขมันออกจากน้ำและสารอาหารครบถ้วนค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีถังน้ำตะกร้าพลาสติก แกนข้าวโพดค่ะ และท่อ PVC กับขุยมะพร้าวค่ะ
หลักการประดิษฐ์ 1. เราจะใช้ถังพลาสติกขนาด 30 ลิตร ต่อกับท่อ PVC ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้วนะครับ 2. เราจะนำตะแกรงที่มีขนาดพอดีกับถังที่ใส่แกนข้าวโพดและขุยมะพร้าวบดแล้วนำไปวางไว้ข้างในถังนะครับ 3. จากนั้นนำตะกร้าพลาสติกที่มีขนาดกว้างกว่าปากถังมาวางไว้ข้างบนของปากถังนะครับ หลักการทำงานของถังดักไขมัน 1. เราจะนำเครื่องดักไขมันไปวางไว้ตรงท่อระบายน้ำของซิงค์ที่ไว้ใช้สำหรับล้างจาน และปิดฝาท่อทั้งสองข้างให้แน่น 2. เศษอาหารที่เรารับประทานไม่หมดจะหล่นลงมาที่ตะกร้า ส่วนน้ำและไขมันที่ยังไม่แยกตัวกัน จะหล่นลงไปที่ตัวถัง 3. ทิ้งไว้ประมาณ 1 วัน จากนั้นไขมันจะถูกแกนข้าวโพดและขุยมะพร้าวดูดซึมเข้าไป และน้ำจะไหลลงมาที่ก้นถัง 4. เปิดท่อที่ก้นถังทั้งสองข้าง เพื่อนำน้ำและไขมันไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อไป
ถังดักไขมันที่เราออกแบบนี้ เป็นการเอาสิ่งของที่เหลือใช้ที่เป็นขยะ คือแกนข้าวโพดที่พวกเราเอาเม็ดข้าวโพดออกไปรับประทานแล้ว หรือเอาเม็ดข้าวโพดไปทำอย่างอื่น แล้วทิ้งแกนข้าวโพดเป็นขยะ ดังนั้นจึงเป็นการนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าชุมชนมีการใช้มะพร้าวในการทำขนม หรือนำน้ำมะพร้าวไปรับประทาน ซึ่งจะมีการทิ้งกาบมะพร้าวให้เป็นขยะ ดังนั้น ถังดักไขมันที่เราออกแบบ สามารถนำเอาแกนข้าวโพด หรือขุยมะพร้าวเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ที่เป็นขยะนำมาใช้เป็นตัวดูดซับไขมันในถังดักไขมัน ถ้าจะให้ประสิทธิภาพการดูดซับได้เร็ว อาจทำให้แกนข้าวโพดและขุยมะพร้าวเป็นชิ้นเล็ก เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซับไขมันได้เร็วขึ้น
ดักไขมันสามารถใช้เศษวัสดุอื่น ๆ ได้ เช่น ผักตบชวา เพราะว่าผักตบชวาเจริญเติบโตในแม่น้ำ จะทำให้แม่น้ำขาดออกซิเจน และทำให้น้ำเน่าเสียได้
กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ